สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านพบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนค่ะทางเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาดครอบคลุมพื้นที่ 76 จังหวัด 421 สถานีทั่วประเทศค่ะเราจะได้พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์และวันอังคารตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.กับข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองและคดีปกครองค่ะ คุณผู้ฟังคะคำว่าไม่มีใครแก่เกินเรียนต้องถือว่าเป็นคำคลาสสิกค่ะที่ใช้ในการกระตุ้นให้มนุษย์ทุกคนนั้นใฝ่หาความรู้และตื่นตัวในการพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลาค่ะถึงแม้ว่าจะอยู่ในวัยทำงานแล้วก็ตามนะคะก็ยังสามารถที่จะลงเรียนหลักสูตรต่างๆได้เพื่อเพิ่มพูนความรู้แล้วก็ศักยภาพของตนเองค่ะแต่ปัญหาก็คือคนที่อยู่ในวัยทำงานนะคะอาจจะไม่สามารถใช้เวลาที่ต้องทำงานไปศึกษาเล่าเรียนได้อย่างเต็มที่และก็อาจจะตัดสินใจลาออกจากงานไปก่อนค่ะเพื่อทุ่มเทเวลาให้กับการเรียนนะคะเรียนจบแล้วค่อยกลับเข้ามาทำงานใหม่ก็ได้แต่กรณีของผู้ที่รับราชการนั้นนะคะก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องลาออกจากงานราชการเพื่อไปศึกษาเล่าเรียนก็ได้ค่ะหากว่าข้าราชการผู้นั้นได้รับอนุญาตจากหน่วยงานต้นสังกัดให้ลาศึกษาได้เพราะเห็นว่าจะเป็นประโยชน์กับทางราชการนะคะแล้วก็ทางราชการนั้นก็จะได้ผู้ที่มีความรู้ความชำนาญในสาขาวิชานั้นมาพัฒนางานต่อไปได้ในอนาคตนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามนะคะถึงแม้ว่าหน่วยงานต้นสังกัดจะอนุญาตให้ข้าราชการลาศึกษาต่อได้แต่การอนุญาตทุกกรณีค่ะก็จะต้องทำตามสัญญาซึ่งจะมีเงื่อนไขสำคัญนั่นก็คือเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วนะคะข้าราชการผู้นั้นจะต้องกลับมาปฏิบัติหน้าที่ราชการในหน่วยงานต้นสังกัดหรือในกระทรวงทบวงกรมค่ะตามที่หน่วยงานต้นสังกัดและส่วนราชการอื่นเห็นสมควรเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่าระยะเวลาที่ลาไปศึกษาต่อนั่นเองค่ะ หากไม่สามารถปฏิบัติตามเงื่อนไขดังกล่าวได้นะคะก็จะต้องชดใช้เงินเดือนและเงินอื่นใดที่ทางราชการจ่ายให้พร้อมเบี้ยปรับที่ผิดสัญญาให้แก่ทางราชการด้วยค่ะแน่นอนนะคะว่าเรื่องราวคดีปกครองในวันนี้ที่น่าสนใจค่ะเป็นกรณีการผิดสัญญาของข้าราชการครูรายหนึ่งนะคะซึ่งได้รับอนุญาตให้ลาไปศึกษาต่อณต่างประเทศด้วยทุนส่วนตัวแต่เมื่อเรียนจบกลับมาทำงานไม่นานค่ะก็ขอลาออกจากราชการโดยยังปฏิบัติงานไม่ครบระยะตามเวลานะคะเพราะเหตุว่าความกลัวนั่นเองค่ะหน่วยงานต้นสังกัดค่ะจึงเรียกให้ข้าราชการครูรายนี้นะคะและก็ผู้ค้ำประกันชดใช้เงินต่างๆตามสัญญาค่ะแต่ไม่ได้รับการชดใช้นะคะจึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองค่ะรายละเอียดของคดีเป็นอย่างไรเพราะเหตุใดข้าราชการครูรายนี้จึงกลัวจนถึงขนาดต้องลาออกจากราชการและหน่วยงานต้นสังกัดจะเรียกร้องค่าเสียหายต่างๆได้หรือไม่นะคะแล้วก็จำนวนเท่าใดด้วยวันนี้ค่ะทางรายการได้รับเกียรติจากท่านจำกัดชุมพลวงศ์นะคะท่านรองอธิบดีศาลปกครองกลางท่านจะนำเรื่องราวคดีปกครองเรื่องนี้นะคะมาพูดคุยกับเรากันนะคะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับคุณเบิร์ตครับและสวัสดีไปยังคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ
ค่ะท่านคะเรื่องราวการผิดสัญญากรณีนี้นะคะมีรายละเอียดความเป็นมาอย่างไรคะท่าน
ครับสำหรับรายละเอียดความเป็นมานั้นก่อนที่จะเล่าให้ฟังนะครับผมอยากขอเรียนอย่างนี้ก่อนครับว่า
ค่ะ
ข้าราชการนั้นถือว่าเป็นกลไกสำคัญเลยครับในการบริการประชาชน
ค่ะ
แล้วก็เป็นทรัพยากรทางด้านบุคคลที่สำคัญมากนะครับในการพัฒนาประเทศจึงมีความจำเป็นครับที่จะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถที่เหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่ที่รับผิดชอบ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นการที่ได้รับโอกาสให้มีการศึกษาต่อครับเพื่อเพิ่มพูนความรู้ความเชี่ยวชาญนั้นจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็หน่วยราชการเกือบทุกแห่งครับ
ค่ะ ค่ะ
จะมีการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนให้ข้าราชการได้มีโอกาสได้ลาศึกษาต่อเพื่อให้ข้าราชการหรือว่าบุคลากรเหล่านั้น ได้นำความรู้ความเชี่ยวชาญแล้วก็ทักษะหรือว่านวัตกรรมใหม่ๆที่ได้จากการศึกษานั้นมาพัฒนาหน่วยงานและบริการประชาชนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามครับคุณเบิร์ตครับการส่งเสริมสนับสนุนดังกล่าวนั้นก็จะต้องมีกลไกทางกฎหมายด้วยก็คือมีการออกระเบียบต่างๆครับ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งนี้ก็เป็นการควบคุมไม่ให้เกิดความเสียหายแก่ราชการ โดยจะมีการทำสัญญาในประเภทต่างๆครับ
ค่ะ
เช่นสัญญารับทุนการศึกษา สัญญาอนุญาตให้ข้าราชการไปศึกษาอบรมอย่างนี้เป็นต้นครับ
ค่ะ
ซึ่งสัญญาดังกล่าวนั้นถือเป็นสัญญาทางปกครองครับ ดังนั้นเมื่อมีกรณีพิพาทตามสัญญาเกิดขึ้น ก็ต้องไปยื่นฟ้องต่อศาลปกครองครับเพื่อให้ได้มีการวินิจฉัยในประเด็นข้อพิพาทเหล่านั้นครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะท่านคะแล้วเราจะสังเกตได้ยังไงคะท่านว่าสัญญาแบบไหนเป็นสัญญาทางปกครองคะท่าน
อ๋อคำถามนี้สำคัญเลยครับ
ค่ะ
สัญญาทางปกครองนั้นก็คือสัญญาที่คู่สัญญาอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งครับต้องเป็นหน่วยงานทางปกครอง หรือว่าเป็นบุคคลซึ่งได้รับมอบหมายให้กระทำการแทนรัฐ
ค่ะ
หรือมีลักษณะของสัญญานั้นเป็นสัญญาสัมปทาน สัญญาที่ให้บริการสาธารณะหรือจัดให้มีสิ่งสาธารณูปโภคหรือว่าแสวงประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ
ค่ะ
หรือว่าเป็นสัญญาที่หน่วยงานทางปกครองหรือบุคคลซึ่งกระทำการแทนรัฐนั้น ตกลงให้คู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่งเข้าดำเนินการหรือว่าเข้าร่วมดำเนินการบริการสาธารณะโดยตรง
ค่ะ
หรือว่าเป็นสัญญาที่มีข้อกำหนดในสัญญานั่นเองครับ
ค่ะ
ซึ่งมีลักษณะพิเศษที่แสดงถึงเอกสิทธิ์ของรัฐ เพื่อให้การใช้อำนาจทางปกครองหรือว่าการดำเนินกิจการทางปกครองซึ่งก็เป็นการบริการสาธารณะนั้นบรรลุผล หากสัญญาใดเป็นสัญญาที่หน่วยงานทางปกครองหรือว่าบุคคลซึ่งกระทำการแทนรัฐนั้น มุ่งผูกพันตนกับคู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่ง
ค่ะ
ด้วยใจสมัคร บนพื้นฐานแห่งความเสมอภาคและก็ไม่ได้มีลักษณะเช่นที่เราได้กล่าวกันมาข้างต้นนะครับ
ค่ะ
คุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
สัญญานั้นก็จะเป็นสัญญาทางแพ่งไม่ใช่สัญญาทางปกครองครับ
อืมค่ะก็ตามความเข้าใจของคุณผู้ฟังส่วนใหญ่นะคะก็น่าจะเข้าใจว่าสัญญาเกี่ยวกับการศึกษาเนี่ยเป็นสัญญาทางแพ่งเพราะว่ามีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะท่าน
ครับคนส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจไปอย่างนั้นนะครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
ทีนี้เรียนคุณเบิร์ตแล้วก็คุณผู้ฟังอย่างนี้ครับว่า
ค่ะ
การทำสัญญาให้ทุนข้าราชการบุคลากรหรือว่าเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานทางปกครองไปศึกษาฝึกอบรมไม่ว่าจะในต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ตามนะครับ โดยมีข้อสัญญาให้บุคคลเหล่านั้นต้องกลับมารับราชการหรือปฏิบัติงานในหน่วยงานต้นสังกัดเดิมเมื่อสำเร็จการศึกษา
ค่ะ
ภายในระยะเวลาที่กำหนดในสัญญานั้น
ค่ะ
เป็นสัญญาทางปกครอง ก็เพราะว่าสัญญารับทุนเหล่านั้นเป็นการร่วมดำเนินการจัดทำบริการสาธารณะ กับหน่วยงานทางปกครอง ตามอำนาจหน้าที่ของหน่วยงานทางปกครองนั้นนะครับ
ค่ะ
เช่นถ้าเป็นหน่วยงานทางด้านการศึกษาของรัฐ ก็มีหน้าที่ในเรื่องการจัดทำบริการสาธารณะด้านการศึกษาเป็นต้นครับ
อืม
เมื่อสัญญาเหล่านี้ก็จะเป็นสัญญาทางปกครอง
ค่ะ
และก็ในข้อสัญญาเหล่านี้นะครับก็จะมีการให้อำนาจกับหน่วยงานทางปกครอง
ค่ะ
ในการระงับการให้ทุนหรือเงินเดือนหรือเงินอื่นใด แล้วก็ให้ผู้ที่ลาศึกษาในต่างประเทศนั้นกลับประเทศด้วยครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ในเงื่อนไขสัญญาสามารถที่จะให้ส่วนราชการนั้นหักหนี้ที่ผู้ลาศึกษาจะต้องชำระตามสัญญา โดยหักจากเงินบำเหน็จบำนาญหรือเงินอื่นใด ที่ผู้ศึกษาได้รับจากทางราชการ ข้อเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
แสดงถึงเอกสิทธิพิเศษของรัฐ ที่จะไม่พบในสัญญาแพ่งทั่วไป ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้สัญญาประเภทเหล่านี้นะครับเป็นสัญญาทางปกครองนั่นเองครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ อืมชัดเจนเลยค่ะท่านเข้าใจแล้วนะคะว่าทำไมสัญญาประเภทนี้ค่ะจึงเป็นสัญญาทางปกครองค่ะท่านคะแล้วคดีปกครองในวันนี้ค่ะเป็นการผิดสัญญาในลักษณะแบบไหนยังไงคะท่าน
ครับคดีนี้นะครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีก็เป็นหน่วยงานทางปกครองก็คือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือตัวย่อเราเรียกกันเป็นที่เข้าใจว่าสพฐ.นะครับ
ค่ะ
คือทางสพฐ.นั้นได้มายื่นฟ้องต่อศาลปกครองโดยฟ้องนายเอเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่1ครับ
ค่ะ
โดยเป็นเรื่องที่ทางหน่วยงานได้ทำสัญญาอนุญาตให้ ข้าราชการไปศึกษาอบรมหรือปฏิบัติการวิจัยณต่างประเทศ
ค่ะ
ก็เป็นสัญญาลงที่ 8 มกราคม
ค่ะ
2550 โดยทำกับนายเอซึ่งเป็นนามสมมุตินะครับ
ค่ะ
นายเอนี่เป็นข้าราชการครูในโรงเรียนแห่งหนึ่ง เป็นสัญญาให้นายเอไปศึกษาต่อต่างประเทศด้วยทุนประเภทที่2หรือเรียกว่าทุนส่วนตัว
ค่ะ
ระดับปริญญาเอกครับ มีกำหนด3ปีก็คือตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์ 2550 ถึงวันที่31มกราคม 2553 ครับ
ค่ะ
ทีนี้ในสัญญานั้นมีหลักเกณฑ์และเงื่อนไขว่านายเอนั้นในระหว่างที่ไปศึกษาก็ยังคงมีสิทธิ์ได้รับเงินเดือน และเงินอื่นใดจากทางราชการเป็นปกติเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
และมีข้อผูกพันไว้ว่านะครับเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วจะต้องกลับมาปฏิบัติราชการในสังกัดของผู้ฟ้องคดีหรือสปท.นะครับ
ค่ะ
หรือว่าปฏิบัติในกระทรวงทบวงกรมอื่นตามที่ผู้ฟ้องคดีและส่วนราชการอื่นเห็นสมควร เป็นระยะเวลาเท่ากับระยะเวลาที่ใช้ในการศึกษาณต่างประเทศ
ค่ะ
หากผิดสัญญาไม่กลับมาปฏิบัติราชการไม่ว่าด้วยเหตุใดครับ จะต้องรับผิดชดใช้เงินเดือนแล้วก็เงินอื่นใดที่ทางราชการจ่ายให้ตามสิทธิ์ในระหว่างศึกษา
ค่ะ
แล้วก็ชดใช้เงินอีกนะครับอีกจำนวน1เท่าของเงินที่ทางราชการจ่ายให้
อืม ค่ะ
ทั้งนี้ก็เป็นเบี้ยปรับแก่ทางราชการครับ
ค่ะ
นอกจากนี้คุณเบิร์ตครับก็ต้องชำระดอกเบี้ยผิดนัดในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีของจำนวนเงินที่ยังไม่ได้ชำระ
ค่ะ
นับแต่วันที่ครบกำหนด จนกว่าจะได้ชำระครบถ้วนอีกด้วยครับ
อืม
โดยในการทำสัญญารับทุนดังกล่าวนะครับ มีคู่ค้ำประกันการปฏิบัติตามสัญญาของนายเออย่างลูกหนี้ร่วมและให้ถือว่าตกลงเป็นผู้ค้ำประกัน
ค่ะ
กรณีผู้ลาศึกษาขอขยายระยะเวลาต่อด้วยจำนวน1ราย
ค่ะ
ก็คือนายบีนะครับซึ่งเป็นนามสมมุตินะครับแม้นายบีก็ถูกฟ้องเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่2ด้วย
ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับทางผู้ฟ้องคดีก็ได้มีคำสั่งลงวันที่3เมษายน 2550 อนุญาตให้นายเอ ลาศึกษาต่อณต่างประเทศมีกำหนดอีก2ปีครับ
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่1มีนาคม 2550 ปรากฏว่านายเอนั้นได้ยื่นคำร้องขอขยายระยะเวลาศึกษาต่อไปอีก2ครั้งครั้งละ1ปี ซึ่งทางสพฐ.ก็ได้ทำสัญญาอนุญาตขยายเวลาการศึกษาไปจนถึง วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2554 โดยในการทำสัญญาครั้งนี้มีนายซีเป็นผู้ค้ำประกันตามสัญญาค้ำประกันขยายระยะเวลา
ค่ะ
นายซีก็ถูกฟ้องเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3ซึ่งปรากฏว่าโดยรวมแล้วนะครับในระหว่างที่นายเอได้ทุนไปศึกษาณต่างประเทศนั้น
ค่ะ
ทางผู้ฟ้องคดีได้จ่ายเงินเดือนรวมทั้งเงินอื่นๆให้นายเอจำนวนทั้งสิ้น 83,570 บาทครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะก็คือสรุปว่าผู้ถูกฟ้องคดีที่1ค่ะได้ใช้เวลาราชการเนี่ยไปศึกษาต่อปริญญาเอกรวมทั้งสิ้น4ปีค่ะหลังจากนั้นค่ะท่านเหตุการณ์เป็นยังไงต่อคะ
นายเอนะครับผู้ถูกฟ้องคดีที่1ก็เรียนจนสำเร็จการศึกษาครับ
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นก็ได้มารายงานตัวกลับเข้าปฏิบัติราชการที่โรงเรียนเดิม ในวันที่1มีนาคม 2554 ครับ
ค่ะ
ซึ่งทางสพฐ.ที่เป็นผู้ฟ้องคดีนั้นก็ได้มีคำสั่งให้ทางผู้ ถูกฟ้องคดีที่1กลับเข้าปฏิบัติราชการที่โรงเรียนดังกล่าวตั้งแต่วันที่1มีนาคม 2554 แต่เหตุการณ์เป็นนั้นว่าหลังจากนั้นครับทางนายเอนั้นได้กลับเข้าปฏิบัติงาน
ค่ะ
ได้ระยะเวลาหนึ่งนะครับแล้วก็ขอลาออกจากราชการครับ
อ
โดยระบุเหตุผลไว้ว่าเนื่องด้วยเหตุสูงอายุ
ืม
โดยได้ขอลาออกตั้งแต่วันที่2มกราคม 2556 เป็นต้นไป และนายเอนั้นก็ได้รับอนุญาตให้ลาออกจากราชการตามความประสงค์ด้วยครับ ก็เป็นไปตามคำสั่งของทางโรงเรียนลงวันที่2มกราคม 2556 หลังจากนั้นครับทางสปท.นั้น
ค่ะ
ก็ได้มีหนังสือลงวันที่19กุมภาพันธ์ 2556 แจ้งให้นาย A ที่ลาเรียนนะครับ
ค่ะ
และนาย B ซึ่งเป็นผู้ค้ำประกัน ชดใช้เงินครับ ฐานที่ผิดสัญญาไปศึกษาต่อ แต่ทั้งสองคนไม่ได้ชำระหนี้ภายในกำหนดเวลาครับ
ค่ะ
ทางผู้ฟ้องคดีจึงได้มีหนังสือแจ้งให้ทั้งสองคนนั้นชดใช้เงินอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ยังเพิกเฉยอีก
ค่ะ
จึงได้มีหนังสืออีก2ฉบับครับ แจ้งให้ผู้ค้ำประกันรายที่2ก็คือนายซี ชดใช้เงินเฉพาะส่วนที่ค้ำประกัน แต่นายซีก็เพิกเฉยอีกเช่นเดียวกันครับ
อื
ทางสปท.จึงเป็นผู้ฟ้องคดีนำคดี
ม
มาฟ้องต่อศาลปกครองครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะท่านคะแล้วเมื่อคดีค่ะเข้าสู่ศาลปกครองแล้วนะคะศาลมีผลการพิจารณาเป็นอย่างไรบ้างคะ
ประเด็นพิจารณาของศาลปกครองในประเด็นแรกครับ
ค่ะ
ก็คือนายเอซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1ประพฤติผิดสัญญาพิพาทหรือไม่ครับ
ค่ะ อืม
โดยในประเด็นนี้ศาลได้พิจารณาข้อเท็จจริงแล้วก็เห็นได้ว่านายเอนั้นได้ลาศึกษาต่อตั้งแต่วันที่1มีนาคม 2550 ถึงวันที่28กุมภาพันธ์
ค่ะ
2554 ก็เป็นระยะเวลา4ปีครับ
ค่ะ
ถ้าคิดเป็นวันนะครับ ก็จะเป็นวันที่ได้ลาศึกษาต่อจำนวน 1,461 วันครับ
ค่ะ
ซึ่งตามเงื่อนไขของสัญญาลาเรียนนะครับ นายเอนั้นจะต้องกลับมาปฏิบัติราชการชดใช้เท่ากับระยะเวลาที่ใช้ในการศึกษา ก็คือต้องกลับมาปฏิบัติราชการเป็นระยะเวลา4ปี หรือคิดเป็นวันก็ 1,461 วันครับ
ค่ะ
แต่อย่างที่เราได้ทราบกันนะครับว่าเมื่อนายเอเข้าปฏิบัติราชการตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2554 ได้ลาออกจากราชการครับเมื่อวันที่ 2 มกราคมครับ 2556 นายเอจึงปฏิบัติราชการชดใช้ทุนได้เพียง
ค่ะ
673 วันครับ
อืม
ยังเหลือเวลาครับคุณเบิร์ตที่จะต้องปฏิบัติราชการชดใช้อีกจำนวน
ค่ะ
788 วัน
ค่ะ
เท่ากับว่านายเอซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 นั้นปฏิบัติราชการชดใช้ไม่ครบกำหนดระยะเวลา
ค่ะ
เท่ากับระยะเวลาที่ใช้ในการศึกษาจำนวน 1,461 วัน ตามที่กำหนดเป็นเงื่อนไขในข้อ 4 ของสัญญาอนุญาตให้ข้าราชการไปศึกษาต่อฝึกอบรมหรือปฏิบัติการวิจัยณต่างประเทศ
ค่ะ
ลงวันที่ 8 มกราคม 2550 และสัญญาขยายระยะเวลาศึกษาฝึกอบรมหรือปฏิบัติการวิจัยครั้งที่ 2 ลงที่ 16 มีนาคม 2553 ดังนั้นศาลจึงวินิจฉัยในประเด็นนี้ว่านายเอ ประพฤติผิดสัญญาอนุญาตให้ข้าราชการไปศึกษาฝึกอบรม หรือปฏิบัติการวิจัยณต่างประเทศครับคุณเบิร์ตครับ
ท่านคะเมื่อประพฤติผิดสัญญาจริงนะคะก็ต้องชดใช้เงินตามจำนวนที่ผู้ฟ้องคดีกำหนดไว้ใช่ไหมคะท่าน
ครับคุณเบิร์ตสำหรับประเด็นในเรื่องของจำนวนเงินที่จะต้องชดใช้นั้น ศาลพิจารณาอย่างนี้ครับว่า
ค่ะ
เมื่อได้วินิจฉัยแล้วว่านายเอผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1ประพฤติผิดสัญญาดังกล่าวแล้ว
ค่ะ
นายเอก็ต้องรับผิดชดใช้เงินเดือนที่ได้รับไปแล้วในส่วนที่ไม่ได้ปฏิบัติราชการชดใช้คืนให้แก่ผู้ฟ้องคดีครับ
ค่ะ
รวมทั้งจะต้องชดใช้เงินอีกจำนวน1เท่าครับของจำนวนเงินเดือน ให้เป็นค่าปรับแก่ทางราชการอีกด้วย
อืม ค่ะ
ทั้งนี้ก็ตามข้อ 5 ของสัญญาเดียวกันทั้งสองฉบับดังกล่าวครับ
ค่ะ
โดยนายเอได้รับเงินเดือนในระหว่างลาศึกษาต่อ 1,461 วัน เป็นเงินทั้งสิ้น 683,570 บาท เมื่อเหลือระยะเวลาที่จะต้องปฏิบัติราชการชดใช้จำนวน 788 วัน ซึ่งคิดเป็นเงินที่จะต้องชดใช้ให้แก่ผู้ฟ้องคดี จำนวนทั้งสิ้น 368,687 บาท
ค่ะ
99 สตางค์ครับ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับคดีนี้มีข้อมูลที่น่าสนใจมากครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับในเรื่องของความกลัวครับ
อ
ก็ตามที่คุณเบิร์ตได้เกริ่นไว้ในตอนแรกเลยครับ
ืม ค่ะ
เรื่องเป็นอย่างนี้ครับว่า นายเอนั้นได้ชี้แจงต่อศาลครับว่าตลอดระยะเวลาของการทำงานของนายเอที่โรงเรียนที่พิพาทซึ่งทำงานมาเกือบ 20 ปีนะครับ
ค่ะ
ได้ทำกิจกรรมพัฒนาด้านการศึกษาและสังคม ร่วมกับชุมชนมุสลิมอย่างแน่นแฟ้นเลยครับ
ค่ะ
มีผลงานในด้านการพัฒนาการเรียนการสอนอิสลามศึกษาของโรงเรียน จนเป็นโรงเรียนแกนนำในการจัดหลักสูตรศึกษาด้านอิสลามศึกษาแบบเข้มข้นเลยครับ
ค่ะ
และนายเอได้ร่วมจัดประชุมสัมมนากับชุมชนมุสลิมมาโดยตลอด แต่ว่าครับได้เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ นายเอจึงถูกฝ่ายความมั่นคงนั้นจัดทำประวัติ ตลอดจนเก็บภาพถ่ายบ้านและรถยนต์ ทำให้นายเอเกิดความกังวลครับในความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
อื ม
ก็เลยได้ขออนุญาตลาศึกษาต่อระดับปริญญาเอกตามสัญญาที่พิพาทนะครับเป็นเวลา
ค่ะ
4 ปี ต่อมาครับเมื่อนายเอกลับ รายงานตัวเข้าทำงานกับส่วนราชการต้นสังกัดแล้ว ก็ยังคงมีฝ่ายความมั่นคง มาคอยสอดส่องการสอนที่โรงเรียน ตลอดจนการดำเนินชีวิตประจำวันของนายเอ ซึ่งนายเอก็ได้ขออนุญาตไปช่วยราชการที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในภาคเหนือครับ
ค่ะ
ในปีพ.ศ. 2554 ต่อมาเมื่อมหาวิทยาลัยดังกล่าวขอยืมตัวนายเออีกในปีพ.ศ. 2555 ทางผู้ฟ้องคดีไม่อนุญาตครับ
ค่ะ
โดยทางสพฐ.ซึ่งเป็นผู้ฟ้องคดีนั้นอ้างว่า ขาดอัตรากำลังข้าราชการครู นายเอพยายามที่จะขอย้ายไปรับราชการที่อื่นอีกนะครับแต่ไม่รับการพิจารณา
ค่ะ
ทำให้ต้องตัดสินใจขอลาออกจากราชการ เนื่องจากว่าไม่มั่นใจในความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ค่ะ
ซึ่งทางสพฐ.ซึ่งเป็นผู้ฟ้องคดีนั้นไม่ได้โต้แย้งคัดค้านข้อเท็จจริง ที่เล่ามาดังกล่าวนั้นแต่ประการใดครับ
ค่ะ
จากคำชี้แจงเหล่านี้ครับคุณเบิร์ตครับ ศาลจึงเห็นว่าการที่นายเอนั้นลาออกจากราชการไม่ได้เป็นเรื่องที่มีเจตนาหลีกเลี่ยงที่จะไม่ชดใช้เงินตามสัญญาให้แก่ผู้ฟ้องคดีแต่อย่างใดครับ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นเรื่องที่เนื่องมาจากนายเอนั้นเกรงกลัวครับว่า ถ้าหากยังรับราชการอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนั้นจะไม่ปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สิน อีกทั้งกรณีดังกล่าวนั้นทางผู้ฟ้องคดีเองก็ทราบดีครับ แต่ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาหรือบริหารจัดการบุคลากรให้เหมาะสมได้ ดังนั้นเมื่อนายเอครับลาออกจากราชการด้วยเหตุผลเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินโดยไม่ได้มีเจตนาหลีกเลี่ยงไม่ชำระหนี้ตามสัญญา และเมื่อคำนึงถึงรายได้รายจ่ายของนายเอแล้ว ศาลปกครองสูงสุดจึงเห็นควรลดเบี้ยปรับลงครับ
อืม
เป็นให้นายเอนั้นใช้เบี้ยปรับให้แก่ผู้ฟ้องคดีเพียง50%ของเงินที่จะต้องชดใช้ให้แก่ผู้ฟ้องคดี ก็คิดเป็นเงินจำนวน 184,343 บาท 99 สตางค์ครับ
ค่ะ
ก็เป็นไปตามมาตรา 383 วรรค 1 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
สรุปคดีนี้ศาลปกครองสูงสุดได้วินิจฉัยให้นายเอนั้น
ค่ะ
ต้องชำระเงินให้แก่สพฐ.ซึ่งเป็นผู้ฟ้องคดี จำนวน 553,031 บาท 98 สตางค์ครับ
ค่ะ
และเมื่อปรากฏข้อเท็จจริงว่านายเอนั้นได้รับหนังสือแจ้งให้ชำระหนี้ดังกล่าวแต่มิได้ชำระหนี้ภายในกำหนดจึงตกเป็นผู้ผิดนัดชำระหนี้ครับ
ค่ะ
และต้องเสียดอกเบี้ยในระหว่างผิดนัด ในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีตามข้อ 6 ของสัญญาอนุญาตให้ข้าราชการไปศึกษาดังกล่าว ทั้งนี้นับแต่วันที่ผิดนัดเมื่อวันที่ 18 เมษายน 2556 จนถึงวันฟ้องคดี คือวันที่ 29 พฤศจิกายน 2556 เป็นเวลา 226 วัน คิดเป็นดอกเบี้ยจำนวน 25,681 บาท 89 สตางค์
ค่ะ
รวมเงินต้นและดอกเบี้ยนะครับเป็นเงินที่จะต้องชดใช้ทั้งสิ้น 578,713 บาท 87 สตางค์ รวมทั้งนายเอนั้นต้องรับผิดเสียดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ
อืม
7.5 ต่อปี ของเงินต้นจำนวน 553,031 บาท 98 สตางค์ นับถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จ ทั้งนี้ตามมาตรา 7 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ด้วยครับเบิร์ตครับ
ค่ะท่านคะแล้วในจำนวนนี้ค่ะผู้ค้ำประกันค่ะจะต้องเข้ามาร่วมชำระหนี้ด้วยไหมคะท่าน
ถูกต้องครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
เนื่องจากในสัญญาค้ำประกันทั้งสองฉบับที่ผู้ค้ำประกัน ทำไว้ กำหนดไว้อย่างนี้ครับว่าผู้ค้ำประกันตกลงร่วมรับผิดในฐานะเป็นลูกหนี้ร่วมกับผู้ให้สัญญา และผู้ค้ำประกันจะรับผิดตามสัญญาตลอดไปจนกว่าจะมีการชำระหนี้ครบตามจำนวน ในกรณีที่ผู้ให้สัญญาได้รับอนุญาตจากผู้รับสัญญาให้ขยายระยะเวลาลาศึกษา แม้ว่าการขยายระยะเวลาต่อดังกล่าวผู้รับสัญญาจะได้แจ้งหรือไม่ได้แจ้งให้ผู้ค้ำประกันทราบก็ตาม
ค่ะ
ให้ถือว่าผู้ค้ำประกันนั้นได้ตกลงรับเป็นผู้ค้ำประกันผู้ให้สัญญาต่อไป อีกตลอดระยะเวลาที่ผู้ให้สัญญา ได้ขยายเวลาศึกษาต่อดังกล่าวด้วย
ค่ะ
และสัญญายังกำหนดไว้ด้วยครับว่าผู้ค้ำประกัน จะไม่เพิกถอนการค้ำประกันตลอดระยะเวลาที่ผู้ให้สัญญาต้องรับผิดชอบอยู่ตามเงื่อนไขในสัญญาอนุญาต
ค่ะ
อันแสดงให้เห็นว่า ผู้ถูกฟ้องคดีที่2และที่3ซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันนั้นต้องรับผิดร่วมกับนายเอซึ่งเป็นลูกหนี้ตามสัญญาพิพาทด้วยครับ
ค่ะ
คดีนี้คุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
ศาลปกครองสูงสุดพิพากษาให้นายเอ และนายบีผู้ถูกฟ้องคดีที่2ซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันร่วมกันชำระเงินให้แก่ผู้ฟ้องคดีจำนวน 578,713 บาท 87 สตางค์พร้อมดอกเบี้ยครับในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีของต้นเงินจำนวน 553,031 บาท 98 สตางค์
ค่ะ
นับแต่วันถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จสิ้นให้แก่ผู้ฟ้องคดี ส่วนผู้ค้ำประกันอีกคนหนึ่งคือนายซีซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่3นั้นให้ร่วมชำระเงิน กับผู้ถูกฟ้องคดีที่1และที่2ให้แก่ผู้ฟ้องคดีในจำนวนเงิน 140,303 บาท 45 สตางค์พร้อมดอกเบี้ยครับ
ค่ะ
ในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีของต้นเงินจำนวน 138,257 บาท 99 สตางค์นับแต่วันถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไป จนกว่าจะชำระเสร็จให้แก่ผู้ฟ้องคดี ทั้งนี้ก็ภายใน30วันครับนับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษา
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 613/2562 ครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ ค่ะท่านคะสุดท้ายแล้วค่ะท่านมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีนี้ไหมคะท่าน
ขอฝากไว้อย่างนี้ครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
การที่เจ้าที่ของรัฐได้รับทุนการศึกษาจากหน่วยงานนั้นถือว่าเป็นโอกาสที่สำคัญและเป็นความก้าวหน้าอีกขั้นหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งผู้ได้รับทุนนั้นจะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดและเงื่อนไขของสัญญาทุนที่ได้รับอย่างเคร่งครัดครับ
ค่ะ
และถ้ากรณีที่เจ้าหน้าที่ของรัฐทำสัญญารับทุนการศึกษาและได้รับทุนไปแล้วแต่ว่าไม่ปฏิบัติตามสัญญาหรือประพฤติผิดสัญญาไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะครับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ผู้รับทุนการศึกษารวมทั้งผู้ค้ำประกันก็ต้องรับผิดชดใช้ทุนที่รับไปพร้อมเบี้ยปรับและดอกเบี้ยครับ
ค่ะ
ซึ่งหากในส่วนของเบี้ยปรับนั้นหากศาลเห็นว่าสูงเกินส่วนหรือว่ามีเหตุอันสมควรให้ลดศาลก็มีอำนาจที่จะลดลงเป็นจำนวนพอสมควรได้ก็อย่างเช่นข้อเท็จจริงและคำวินิจฉัยของศาลที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้ครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะท่านจำกัดชุมพลวงศ์นะคะท่านรองอธิบดีศาลปกครองกลางค่ะที่ท่านให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะท่าน
ครับขอบคุณครับคุณเบิร์ตครับและสวัสดีเพียงท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะคุณผู้ฟังคะที่ได้ฟังมาทั้งหมดในวันนี้นะคะหากคุณผู้ฟังค่ะต้องการติดตามรายการศาลปกครองพบประชาชนย้อนหลังค่ะสามารถเข้าไปรับฟังได้นะคะทาง Facebook หรือว่าพอดแคสต์ค่ะชื่อสำนักงานศาลปกครองนะคะหรือทางเว็บไซต์ของสมาคมสื่อช่อสะอาด www.chosaard.or.th ค่ะหรืออีกหนึ่งช่องทางค่ะทางช่อง YouTube นะคะและถ้าหากคุณผู้ฟังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดำเนินงานของศาลปกครองหรือคดีปกครองค่ะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่สายด่วนศาลปกครอง 355 นะคะ และท้ายนี้ค่ะต้องขอขอบคุณสมาคมสื่อช่อสะอาดที่ให้การสนับสนุนการออกอากาศในวันนี้นะคะ พบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนได้ใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์และวันอังคารตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.สำหรับวันนี้ดิฉันพรณภาบุญยริต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ